นะครับที่จะเป็นผู้นำเสนอในช่วงนี้ สี่สิบ นาทีครับขอเชิญท่านอาจารย์อาลีเลยครับ
أقول الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وسلم تسليما كثيرا أما بعد ประเด็นที่อาจารย์อาริฟีนได้คุยให้กับพวกเราฟังเมื่อเช้ายังมีหลายประเด็นที่ผมยังไม่ได้ทำการชี้แจงรายละเอียดและก็ยังไม่ได้เจาะลึกและยังไม่ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับหลังจากที่อาจารย์อาริฟีนได้พยายามที่จะหนีหรือพยายามที่จะโยนคอบาอิโยนความไม่ดีไม่ร้ายใส่อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ซึ่งเป็นแนวทางของอะห์มัดซักกอฟและก็อัซซาฮิดฮัสซันอาซาฮิดอัลกอซารีพ่อมดแห่งคาสบลังกานะครับทั้ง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 สายเลยนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องมีเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ได้ได้ ได้คุยมาตอนเช้าว่า มีสัก ดะลีลหนึ่งไหมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจุลูสนั่งหรือประทับนะใช้ราชาราชาศัพท์นิดหนึ่งพี่น้องอาจจะพูดติดเหนือนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะ อาจจะพูดเชียงใหม่เลย อุกำเมืองนิดๆนะก็คงไม่ให้ให้ให้อภัยกันได้นะเอ่อก็ เอ่ออาจารย์ได้นำเสนอนะครับอาจารย์ได้นำเสนอว่า เอ่อ มันมีสักคำหนึ่งไหมที่สลัฟบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการจุลูสนะคือหมายถึงแปลว่าทางราชาศัพท์แปลว่าทรงประทับหรือว่านั่งนั่นแหละนะครับอ่าแล้วพี่น้องมาดูข้อเท็จจริงต่อไปนี้ซึ่งหนังสือเล่มเนี่ย หนังสือเล่มเนี่ย พ่อมดแห่งคาสบลังกาคืออัลเกาซารีพยายามที่จะบอกว่าเป็นหนังสือของวะฮาบีซึ่งที่จริงแล้วเป็นหนังสือของลูกชายของอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลชื่อว่ากิตาบุซุนนะห์ นะครับกิตาบุซุนนะห์ซึ่งอันนี้เป็นที่ยอมรับกันในหมู่มวลนักวิชาการรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่แต่พวกนี้พยายามปกปิดและก็บ่ายเบี่ยงว่าอันนี้ไม่ใช่หนังสือของอาลีซุนนะห์นะซึ่งมีเป็นหนังสือเขาเรียกว่าลายเส้นนะครับลายเส้นของอับดุลลอฮ์ลูกชายของอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลเขียนมาด้วยซึ่งเขียนบนผ้านะครับนี่ถ่ายทางไมโครฟิล์ม นะครับถ่ายไมโครฟิล์มเขียนบนผ้าเขียนใส่ผ้าเขียนใส่ในสมัยก่อนไม่มีกระดาษนะครับท่านพี่น้องนี่เราจะเห็นนี่เขาถ่ายมาทางไมโครฟิล์มการทำปริญญานิพนธ์ของด็อกเตอร์เขาจะเขาเขาจะให้ดูหลักฐานด้วยนะนี่ดูได้เลยนี่เป็นมัคตูตอนภาษาหรือแปลว่าหนังสือลายเส้นท่านพี่น้องหนังสือเล่มนี้เนี่ยอิหม่ามอับดุลลอฮ์อิบนุอะห์มัดได้รายงานว่าซุอิลาอัมมารุวิยาฟิลกุรซีวะจุลูซิรร็อบบิอัซวะญัลอะลัยฮิ นะครับอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลถูกถามเกี่ยวกับเรื่องการประทับหรือการนั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนบัลลังก์ท่านพี่น้องมีนิดหนึ่งนะมัซฮับของอัชอารีเนี่ยมันมีนิดหนึ่งมันเป็นเส้นผมบางภูเขาถ้าใครไม่เข้าใจนะจะเข้าใจผิดทันทีคือพวกนี้เนี่ยจะอยู่บนความตัชบีคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปเปรียบอัลลอฮ์เหมือนมนุษย์เขาบอกงี้นะเขาบอกว่าถ้าไปบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีมือเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั่งบนบัลลังก์เนี่ยอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อะไรมันจะทำให้เราคิดเอาแล้วใครคิดเหมือนคุณอ่ะ ใครคิดเหมือนคุณพี่น้องพวกพวกพวกพี่น้องเคยเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมเนี่ย พวกนี้เขาเรียกว่าพวก ภาษาเรียกว่าเลี่ยมเขาเรียกว่า พวกสตอกินสตอเยอะ คือไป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 ยุ่งเรื่องสถาบันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะคิดมากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่งอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวมันเอานี่ดีกว่าเอาเป็นอันว่าอามิรูฮากะมาจาเหมือนที่อิหม่ามติรมิซีมันดาสลัฟที่เขาบอกอามิรูฮากะมาจานั่นน่ะมันไม่ใช่ตามคำแปลที่เราจะเอา อามิรูฮากะมาปล่อยตัวปล่อยไปตามนั้น กิรอจะตัฟซีรมาอ่านไปตามนั้นมันก็ตัฟซีรไปตามนั้นคือหมายถึงอิสบาตคือการยอมรับไปอย่างนั้นอย่าไปยุ่งเรื่องสถาบันของอัลลอฮ์ อย่าไปเอาอิบนุลกะลามอย่าไปเอาอริสโตเติลเอาย่อเอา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 โต๊ะไอ้ไอ้พวกอริสโตเติลหรือเพโตรมาเข้ามายุ่งกับอัลกุรอานพังพี่น้องพังหมดเลยผมว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยอยากจะให้อาจารย์ในฟีใช้อาดาบใช้อาดาบนะครับในการที่จะให้เกียรติต่อบรรดาสลัฟนิดหนึ่งการที่เราจะไปกล่าวหาหรือจับจ้วงบรรดาสลัฟบอกว่าเออบรรดาสลัฟเนี่ยเขาเงียบไม่ไปตัฟซีรเลยแต่พวกวะฮาบีก็ไปตัฟซีรรู้ได้ไงสลัฟสลัฟสลัฟอาสลัฟอาเงียบสลัฟเนี่ยเขาอิสบาตคือเขาบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทับบนบัลลังก์แต่ไกฟียะห์อย่างไรแบบไหนอยู่ที่อัลลอฮ์อย่ายุ่งอย่าเสือก เสือกเรื่องของเราไม่ได้ นะครับนบียังบอกว่าลันตอละลันตอรอนีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในประการนี้เนี่ยลันตอรอนีเจ้าไม่เห็นฉันท่านพี่น้องคำว่าอันลังอีซังไกเนี่ยในนะฮูของเรามันแปลว่าอะไรลันตัวนี้มันคืออะไรปฏิเสธเรื่องอะไร ปฏิเสธตรงไหน ให้พี่น้องมันนะผมบอกนะ ถ้าพูดเรื่องนี้มันกำลังมันนะอย่าอย่าอย่าไปไหนพี่น้องวันนี้มีของมาฝากรับรองอินชาอัลลอฮ์เราจะได้พบความผาสุกและความอิ่มเอิบเหมือนที่เราจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ที่สวงสวรรค์ของพระองค์ทุกๆวันทุกๆวันศุกร์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปรากฏให้พวกเราเห็นอินชาอัลลอฮ์จะมีความสุขอินชาอัลลอฮ์ในวันนี้ผมจะนำของฝากมาฝาก อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลรายงานว่าท่านพี่น้องฟังให้ดีๆนะครับการรายงานของริวายะห์ของอิหม่ามอะห์มัดมีคนที่สนับสนุนนะครับท่านพี่น้องอบูดาวูดอัสซิจิสตานีในสุนันของท่านแผ่นเล่มยุสที่ห้าแผ่นที่เก้าสิบสี่บาบอัลญะฮ์มียะห์พวกยะฮ์มียะห์ปฏิเสธเรื่องนี้นะพวกยะฮ์มียะห์ก็เสื่อมเหมือนกันยุ่งเหมือนกันในเรื่องสถาบันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแล้วก็เอาเอาโทษมามาโยนใส่บรรดาสลัฟเอาโทษมาโยนใส่หาว่าเป็นเรื่องของวะฮาบีเป็นเรื่องพวกนี้เข้าใจผิดมันไม่ใช่วะฮาบีผมว่าไม่วะฮาบีเป็นใครพันกว่าปีเองพี่น้องเอาเอามาพูดเอาสลัฟมาพูดเลยผมว่าเอาสลัฟสลัฟมาพูดเลยมันกว่าอย่าเอาวะฮาบีวะฮาบีแค่พันปีเอายะฮยาบินมาอินดิเอาซุฟยานซารีที่อาจารย์อาจารย์เนี่ยจริงว่าซุฟยานซารีอาจารย์แล้วแล้วก็แล้วก็อิหม่ามบุคอรีแล้วต้องเอาหนังสือนักวิชาการที่ต้องต้องเป็นยอมรับทั้งสองฝ่ายอย่างอิบนุฮะญัร อย่างอิบนุฮะญัรนี่อัชอะรีก็ยอมรับอะห์ลุสซุนนะห์ก็ยอมรับนะครับเลยไม่ใช่วะฮาบีนะผมไม่ใช่วะฮาบีบอกอาจารย์เลยแต่ผมผมเสียเสียเสียนี่เขาจะเสียฟอร์มไม่ได้ไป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 เซ็นนะว่าว่าว่าที่ไอ้ที่ไอ้ศูนย์กลางนั่นน่ะอ่าจริงๆแล้วเขาก็แต่งขึ้นมาก็พอๆกันสรุปแล้วเขาก็รู้นะถ้าพี่น้อง อิหม่ามอบูดาวูดได้กล่าวไว้สุนนะของท่านอิบนีอบีอาซิมได้กล่าวไว้ในกิตาบุสซุนนะห์นี่ท่านพี่น้อง นี่ บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง นั่งคำมีคำว่าจาลาซาด้วยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคำว่าจาลาซาด้วยเดี๋ยวผมจะอ่านนิดนึงในในในอะไรในของอิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลซึ่งลูกชายแกรายงานว่าอ่านครับฟังหะดีษนะครับท่านพี่น้อง ฮัดดะซะนี อบีรอฮิมะฮุลลอฮ์ قال حدثنا عبد الرحمن عن سليمان بن أبي إسحاق عن عبد الله بن خليفة عن عمر رضي الله عنه قال إذا جلس تبارك وتعالى على الكرسي سمع له عطيط كعطيط الرجل الرحل الجديد. พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอันนี้อุมะฮะดีษของท่านอุมัรบินคอตตอบนะครับสายรายงานนี้มาจากท่านอุมัรบินคอตตอบบอกว่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนั่งบนบัลลังก์เมื่อไหร่ จะนั่งบนบัลลังก์เมื่อไหร่บัลลังก์นั้นจะมีเสียงร้องเกิดขึ้น บัลลังก์นั้นจะมีเสียงร้องเกิดขึ้นอันนี้เป็นริวายะห์ที่อบูดาวูดได้บันทึกไว้นะครับอิหม่ามดาริมีในการตอบโต้พวกญะฮ์มียะห์และอิบนุคุซัยมะห์ในหนังสืออัตเตาฮีดเล่มที่หนึ่ง สองร้อยสามสิบเก้าแผ่นที่วัลบัยฮะกีในอัสมาและอัสซิฟาต อิหม่ามบัยฮะกีนะพี่น้องในหนังสืออัสมาและซิฟาตอิหม่ามบัยฮะกีบันทึกหะดีษไว้ด้วยวัลลาลากาอีในหนังสืออัสซุนนะห์เล่มที่สามแผ่นที่สามร้อยเก้าสิบสี่วัลอาจูรีในอัชชะรีอะห์แผ่นที่สองร้อยเก้าสิบสามวะฆอยริฮิมมินหะดีษมุฮัมมัดบินอิสฮากอันยะกูบบินอุตบะห์อันจุบัยรบินมุฮัมมัดอันอบีอันจัดดิฮิ แต่ตรงนี้อิหม่ามบัยฮะกีบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขออะไรขอตอบโต้หะดีษนี้นิดหนึ่งไอ้ละมันมีนิดหนึ่ง ไอ้ละอะไรนะครับพี่น้องอิหม่ามบัยฮะกีบอกว่าฉันจะให้อิลละไปนิดหนึ่งคือหะดีษต้นนี้มันมีปัญหา ฉันว่ามันไม่จริงอิหม่ามบัยฮะกีไม่ยอมรับในสายรายงานอ้าวมาดู นะพี่น้องวิชาอิสลามผมบอกว่าต้องตั้งใจฟังให้ดีเป็นวิชาการนี่เป็นเรื่องอากีดะห์นะพี่น้องไม่ใช่ปัญหามาตอบโต้เรื่องกินบุญอ่านดูอะไรให้คนตอบโต้ไม่ใช่วันนี้เป็นเรื่องอูซูลเรื่องหนักนะพี่น้องคณะคนฟังต้องหนักใจและต้องลำบากนะครับอิหม่ามบัยฮะกีตาให้ไอ้นั่นในหะดีษนี้บอกว่ามันมีอันอานะมุฮัมมัดบินอิสฮากอัลยากูบอันอุกบะลาตัครุชอัลหะดีษอันกานีฮะซะนันนะครับ อิหม่ามอิหม่าม อัลบัยฮะกีบอกว่ามันมีอันอานะอยู่ก็คือการรายงานในนี้นะพี่น้อง ถ้าเรามันมีสองซีฟะนะครับเขาเรียกสองซีฟะ คือถ้าผมบอกว่า อิหม่ามฮัดดะซะนีอิหม่ามภาษาเราใช้ฮัดดะซะนีอิหม่ามพูดให้เราฟังกับผมที่บอกว่า จากคนนั้นให้พี่น้องจะเชื่อคนไหนผมจะรู้ว่าคนนั้นเล่าให้ผมฟังกับอิหม่ามพูดให้ผมฟัง เราต้องเชื่ออิหม่ามใช่ไหมคำว่าฮัดดะซะนากับอันเนี่ยไม่เหมือนกันในหะดีษนะพี่น้องทีนี้ในตัวนี้มันมีอันนะอิหม่ามบัยฮะกีจึงเอาเป็นเรื่องจึงเอาเป็นเรื่องนะครับอิหม่ามบัยฮะกีจึงบอกว่าอิหม่ามบัยฮะกีจึงจึงบอกว่ามันมีอิลลาอยู่ก็คือเล่าจากว่าอันก็คืออะไรอันยากูบบินอุตบะห์นะครับอันมุฮัมมัดบินอิสฮากอันยากูบอิหม่ามบัยฮะกีบอกว่าท่านมุฮัมมัดบินอิสฮากเนี่ย เล่าจากไม่ใช่เล่าจากท่านยากูบนะครับเขาบอกว่าจากท่านยากูบเขาบอกว่าไม่ได้เล่าโดยตรงเนี่ยบอกว่าจากอย่างเดียว แสดงว่ามีปัญหาอ้าวมาดู มุฮัมมัดบินอิสฮากท่านพี่น้องถ้าผมบอกว่าท่านพี่น้องจะรู้จะรู้ว่ามุฮัมมัดบินอิสฮากเป็นใครมุฮัมมัดบินอิสฮากถ้าเราไปเปิดซีเราะห์อิบนุฮิชามเป็นริวายะห์ของมุฮัมมัดบินอิสฮากทั้งนั้นเลย นะมุฮัมมัดบินอิสฮากเนี่ยเป็นริวายะห์ของแกหมดเลยที่เอาริวายะห์มาใช้ให้กับท่านอิบนุฮิชามเอาริวายะห์มาจากแกมุฮัมมัดบินอิสฮากในอิหม่ามบุคอรีบอกซอฮิบุลมะกอซีเป็นเจ้าของการรายงานประวัติของท่านนบีเกือบทั้งหมดในโลกนี้เราเห็นประวัตินบีไหมนบีมีแม่นมฮาลีมะนบีอาเกิดที่มักกะมาจากท่านมุฮัมมัดบินอิสฮากหมดเลยฉะนั้นแล้วอิหม่ามบัยฮะกีบอกว่าถ้าท่านมุฮัมมัดบินอิสฮากรายงานจากอะไรจากยะกูบเนี่ย มัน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 สามารถไม่ไม่ใครสนใจเท่าไหร่เอามาดู